สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีกสิบสถานีทั่วประเทศนะคะรายการนี้สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวทนะคะวันนี้คุณสุภาพรอินทุวัฒนกุลและดิฉันดวงเดือนเรืองกิติภูพานดำเนินรายการค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาพร
สวัสดีค่ะคุณดวงเดือนสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้จะคุยกันเรื่องผลไม้ที่
ค่ะ เรื่องของกิน
เราชอบ <laughs> มะละกอนะคะคุณดวงเดือน
โอ้
หลายท่านก็คงจะชอบนะคะทานแล้วรู้สึกว่าถ่ายคล่องนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่ามะละกอเนี่ยเป็นพืชที่ทานได้ทั้งดิบแล้วก็สุก
ใช่
ถูกไหมคะ
โอ้ยคนไทยชอบเลยแถวแถวอีสานไม่ต้องอีสานเลยตอนนี้ทั่วประเทศนะคะ
ถ้าดิบๆอ่าใช่ ส้มตำนะ
ส้มตำ
อาหารก็เป็นพวกแกงส้มมะละกอนะคะ
ใช่
หรือว่าเอาไปทอดนะทางทางเหนือใช่ไหมคะที่เขาไปหั่นเป็นเส้นๆแล้วไปทอดเขาเรียกอะไรนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
กระบองป่ะคะ
เออหาเป็นกระบองนะคะก็คือเรียกว่าแปรรูปได้ค่อนข้างจะหลากหลาย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบทานสุกเนี่ยก็จะได้ประโยชน์มากทีเดียวนะคะเบต้าแคโรทีนสูงมากเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
มีพืชไม่กี่ชนิดในโลกนี้ที่มีสรรพคุณในเชิงยาครบถ้วนทุกส่วน
อืม ค่ะ
ทั้งลำต้นใบผลเมล็ดแล้วก็ราก
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือมะละกอที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ล่ะค่ะ
ค่ะแต่จริงๆนี่มะละกอนี่เขาไม่ได้บางคนจะคิดว่าเอ๊ะเป็นพืชในบ้านเรานะ
อ่า
ต้นกำเนิดเนี่ยเขาไม่ได้เกิดในบ้านเรานะ
นึกว่าอยู่แถวแถวโคราชหรืออีสานไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อยู่ที่อเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้นะคะแต่ว่าแพร่หลายไปในพื้นที่เขตร้อนทั่วโลกค่ะ
โอ้โห ค่ะ รวมทั้งประเทศไทยเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในอเมริกากลางและก็อเมริกาใต้นั้นชาวพื้นเมืองเขาขนานนามมะละกอว่าเป็นต้นไม้แห่งสุขภาพค่ะคุณดวงเดือนซึ่งส่วนทางลูกเรือของโคลัมบัสนั้นเขาก็เรียกมะละกอว่าเป็นผลไม้ของนางฟ้าทีเดียวนะคะเรียกว่ายกย่องมากเลยนะคะ
ค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าหลังจากที่ได้รับรู้ถึงสรรพคุณอันมหัศจรรย์ของมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
และเมื่อเกือบห้าร้อยปีที่แล้วเนี่ยเมื่อ กอเตสแห่งสเปนบุกเมืองแอสเต็กในเม็กซิโกนะคะบิชอปแมนเนสบันทึกเกี่ยวกับมะละกอไว้ว่าในงานเลี้ยงต้อนรับเนี่ยทหารของกอเตสกินอาหารจนพุงกางท้องอืดเฟ้อนะคะ
โอ้โห
ชาวเมืองเขาก็นำผลไม้ลักษณะที่เหมือนแตงโมนะคะแต่ว่าเนื้อทองเนื้อสีทองนุ่มขนาดใหญ่เท่ากับศีรษะคนนี่นะ
กับแตงโม โอ้โห <laughs> ลูกเบ้อเริ่มเลย
มาให้กินเขาบอกสักพักเนี่ยอาการที่ท้องอืดเนี่ยดีขึ้น
ทานเยอะไป
ใช
ใช่ไหมคะพอ่ทานเจ้าลูกนี้เข้าไปก็อาการดีขึ้นนะคะและนอกจากนี้ค่ะในหนังสือ
ค่ะ
Healing Power of Papaya นะคะของบาบาร่า ซึ่งเขาก็ได้รวบรวมความรู้เกี่ยวกับสรรพคุณทางยาของมะละกอ ที่ในที่ต่างๆทั่วโลกรวบรวมไว้อย่างครบถ้วนนะคะ มีการบอกให้เรารู้นะคะว่าความรู้ ว่าด้วยสรรพคุณทางยาของเจ้ามะละกอในกลุ่มของกลุ่มชนท้องถิ่นต่างๆทั่วโลกนั้นไม่แตกต่างกันเลยค่ะคุณลุงเดือนก็คือรู้ว่ามะละกอนั้นสามารถนำมาใช้รักษาอาการท้องผูกแล้วก็รักษาแผลสดได้แผลไฟไหม้ไม่รวมน้ำร้อนลวก <laughs> ค่ะใช้เป็นยาขับพยาธิแล้วก็ใช้แก้โรคปวดข้อใช้ควบคุม เกี่ยวกับเรื่องของคุมกำเนิดด้วยนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นชาวพื้นเมืองในเม็กซิโกค่ะเขานำเอาเมล็ดของมะละกอแห้งนะคะแล้วก็เมล็ดฟักทอง บดเข้าด้วยกันผสมกับน้ำหนึ่งถ้วยแล้วก็นำมาแปะบนแผลที่มีหนองเพื่อที่จะรักษาแผลหรือว่าโปะลงบนข้อที่บวมเพื่อที่จะบรรเทาอาการปวดนะคะ ส่วนยางมะละกอดิบก็จะใช้แก้โรคผดผื่นคันใช้รักษาแผลที่ถูกไฟไหม้นะคะยิ่งถ้าหากว่าเป็นแผลที่สดแล้วก็ใหม่ก็ จะไม่เป็นหนองนะคะ อาการปวดก็จะหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะ ส่วนในประเทศอินเดียนะคะ นอกจากที่จะใช้ยางมะละกอถูแผลที่ถูกไฟไหม้เพื่อไม่ให้แผลเป็นหนองเช่นเดียวกันแล้ว ก็ยังมีสูตรยารักษาโรคปวดข้อโรคกล้ามเนื้อตึง กล้ามเนื้ออ่อนแอที่ทำจากรากมะละกอนะคะ โดยเขานำรากมะละกอมาใส่ขวดเหล้านะคะอ่า
เหล้านี่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะคะ
ใช่ คือขวดกลมเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ได้ประมาณครึ่งขวด ตามด้วยเกลือแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่เหล้าจนเต็มขวด นำไปเออผึ่งแดดไว้ประมาณสิบวันนะคะไม่ใช่ไปทานะ
ค่ะ
แล้วก็มาทาบริเวณที่ปวดนะคะ เนี่ยใช้ได้
เออเหมือนเอาไปต้มก่อนใช่ไหมคะผึ่งแดด
ใช่ ให้มันเหมือนกับร้อน ให้มีความร้อนเนี่ยนะเข้ากันนะคะ
ค่ะ ร้อน
นอกจากนี้ยังใช้ดอกมะละกอเนี่ยต้มกับนมและเนย ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารในเด็กนะคะ
อืม
แต่ถ้าหากต้องการถ่ายพยาธิเขาบอกว่าให้ดื่มยางมะละกอดิบ ผสมกับน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
อือฮึ
คือผสมกันให้ได้หนึ่งแก้ว แล้ววันต่อมาก็ให้กินน้ำมันยูคาลิปตัสเพื่อขับพยาธิออกมานะคะ หรือไม่ก็จะต้มรากมะละกอกับกระเทียมในน้ำหนึ่งถ้วย แล้วก็นำไปต้มให้งวดเหลือครึ่งหนึ่ง แบ่งดื่มทีละครึ่งส่วนวันละสองครั้ง โดยกินพร้อมกับนมโหนี่เป็น
อันนี้เป็นตำรับของอินเดีย
ใช่ บางทีเราดูแล้วแบบ กินไม่ลงนะ
โอ้โห
ทานไม่ลงจริง
ใช่ นะคะในส่วนของจีนค่ะเขาก็มีการรวบรวมไว้เหมือนกันนะคะแพทย์จีนนั้นจะใช้มะละกอดิบเพื่อที่จะรักษาโรคระบบทางเดินอาหารนะคะแล้วก็บรรเทาอาการปวดท้องจากโรค กระเพาะนะคะส่วนมะละกอสุกคนจีนก็จะใช้แก้อาการท้องผูกรักษาโรคทางเดินปัสสาวะแล้วก็ติดเชื้อในกระเพาะอาหารหรือว่าท้องเสียนะคะนอกจากนี้ในผู้หญิงค่ะในผู้หญิง ที่กวางตุ้งประเทศจีนนี่นะคะเขาก็จะกินมะละกอดิบกับเนื้อสัตว์ต้มผสมกับน้ำเพื่อที่จะกระตุ้นน้ำนมนะคะในคนที่ให้นมลูกนะคะแล้วก็จะใช้ใบมะละกอตำถูบริเวณที่เจ็บแล้วก็คันจากโรคผิวหนังด้วย
ค่ะ ค่ะไปที่ไนจีเรียกันบ้างนะคะคนที่เป็นโรคหลอดลมอักเสบหอบหืดหรือมีอาการไอเนี่ย จะสูบบุหรี่จากใบมะละกอแห้งนะคะซึ่งมีส่วนผสมของนิโคตินเอนไซม์คาเปนและซูโดคาเปนนะคะโดยสูบเพียงสองมวนนะคะก็จะทำให้สมองปลอดโปร่งแล้วก็กล้ามเนื้อผ่อนคลายทั้งนี้เอนไซม์สองตัวหลังนี้เป็นเอนไซม์ที่ทางการแพทย์เนี่ยกำลังศึกษาเพื่อนำมาใช้เป็นยาแก้โรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งด้วย
ค่ะและที่น่าสนใจนะคะคุณดวงเดือนชนเผ่า ทิกูนัสในอเมริกาใต้นะคะเขาก็จะกินมะละกอดิบ แล้วก็สับๆเนี่ยนะคะมะละกอดิบนำมาสับๆผสมกับ แอสไพรินเพื่อที่จะทำแท้ง
โอ้อันนี้ไม่ค่อยดีนะ
นะคะโดยตัวอ่อนก็จะถูกขับออกมาภายในสองวันนอกจากนี้ก็ยังพบรายงานการใช้มะละกอเพื่อทำแท้งแล้วก็คุมกำเนิดในอินเดียและปาปัวนิวกินีด้วยนะคะ ที่น่าแปลกที่ว่าวงการแพทย์แผนปัจจุบันก็เพิ่งจะค้นคว้าพบเกี่ยวกับความลับของมะละกอเมื่อไม่ถึงร้อยปีมานี้เองนะคะนั่นก็คือมีการพบว่ามะละกออุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็เกลือแร่รวมทั้งเอนไซม์นะคะหลายชนิดที่จำเป็นต่อร่างกายของเราค่ะ
นอกเหนือจากปาเปนซึ่งเป็นเอนไซม์ที่รู้จักแพร่หลายว่าช่วยย่อยโปรตีนแล้วนะคะยังมีคาเปนและซูโดคาเปนอยู่ในส่วนที่เป็นสีเขียวของมะละกอคือที่เป็นส่วนของลำต้นและก็เปลือกใช่
มะละกอดิบ อืม
เนื้อส่วนที่เป็นสีเขียวๆนะคะ
ค่ะ
และก็เมล็ดมะละกอด้วยส่วนที่เป็นสีเหลืองและสีส้มในมะละกอก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี ซึ่งจะทำหน้าที่ชะล้างอนุมูลอิสระภายในร่างกายนะคะค่ะ
ใช่กินแล้วสวย
รวมทั้งช่วยในกระบวนการเผาผลาญกระตุ้นระบบประสาทสมองแล้วก็จิตใจนะคะตรงกับศาสตร์ของด้านอายุรเวทของอินเดียที่บอกว่ามะละกอเป็นอาหารประเภทสัตวะซึ่งช่วยทำให้ร่างกายเบาสบายสมองปลอดโปร่งแล้วก็ช่วยพัฒนาจิตใจด้วยนะคะ
ค่ะทั้งนี้จากการศึกษายังพบด้วยนะคะคุณผู้ฟังในบรรดาผลไม้ด้วยกันมะละกอนั้นมีแคโรทีนอยด์หรือว่าวิตามินเอมากที่สุดนะคะโดยมะละกอเนื้อเหลืองจะมีแคโรทีนอยด์มากกว่ามะละกอเนื้อแดงครึ่งหนึ่งค่ะทั้งยังมีวิตามินซีมากกว่ากีวีหรือว่าแครอทด้วยนะคะนอกจากนี้มะละกอยังมีแคลเซียมสูงนะคะซึ่งแคลเซียมจากผักและผลไม้ย่อยง่ายกว่าแคลเซียมจากนมและก็กระดูกสัตว์ค่ะดังนั้นผู้หญิงควรจะกินมะละกอเพื่อที่จะป้องกันโรคกระดูกเสื่อมด้วยนะคะ
โอ้ยถ้ารู้อย่างนี้นี่ดิฉันคงจะต้องรีบไปกินนะคะที่สำคัญนะคะที่น่าสนใจสำหรับคนรักสวยรักงามนะคะไม่แพ้กันนั่นก็คือเอนไซม์ในมะละกอยังช่วยกระตุ้นการ
อืม
ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวช่วยให้เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วหลุดลอกออกไปทั้งยังเป็นตัวนำอาหารสู่เซลล์ผิวแล้วก็ช่วยกำจัดพิษและของเสียออกทางรูขุมขนด้วยและเนื่องจากทุกวันนี้ในเครื่องสำอางหลายชนิดเรามักจะพบ ตัวจับอนุมูลอิสระอย่างเช่นวิตามิน อี วิตามินซี
ค่ะ
เบต้าแคโรทีนผสมอยู่ด้วยดังนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่มะละกอซึ่งอุดมไปด้วยเอนไซม์วิตามินและเกลือแร่จะกลายเป็นผลไม้ยอดฮิตในแวดวงธุรกิจความงามโดยถูกนำไปใช้ในเครื่องสำอางเพื่อช่วยทำความสะอาดผิว
ใช่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นมีครีมบำรุงครีมสระผมครีมนวดผสมมะละกอเข้าไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำให้ผิวเรียบเนี่ยเป็นการกระตุ้นสร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็ช่วยให้ใบหน้าดูอ่อนวัยสดใสด้วยนะคะ
อืม ทาสดๆจะดีไหมคะเนี่ย <laughs> สุดท้ายค่ะที่อยากจะนำเอาสูตรทำครีมหน้าใสนุ่มแบบง่ายๆมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะแค่ใช้มะละกอดิบปั่นนะคะผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาค่ะคุณผู้ฟังลองทำดูนะคะมะละกอดิบปั่นผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนชาไข่แดงหนึ่งฟองแล้วก็ผลอะโวคาโดหนึ่งผลนะคะเอามาปั่นรวมกันนะคะนำมาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นเพียงเท่านี้ค่ะผิวหน้าของคุณก็จะนุ่มเนียนและก็ใสได้โดยไม่ต้องไปใช้บริการสถานความงามให้เปลืองเงินนะคะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่าลืมว่าขุมทรัพย์ราคาถูกอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองนะคะคิดจะบำรุงความงามหรือบำรุงร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องแสวงหาวิตามินหรือเอนไซม์เม็ดราคาแพงเพียงแค่คุณกินมะละกอสุกวันละชิ้นหรือกินส้มตำบ่อยๆก็สามารถที่จะทดแทนกันได้แล้วก็อร่อยอีกด้วยค่ะ
ชิ้นเดียวพอเหรอคะคุณดวงเดือนลูกหนึ่งเหอะ
ชิ้นชิ้นใหญ่ๆ
เดี๋ยวนี้ถูกมากนะคะมะละกอบ้านเรา
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะมะละกอสุกนี่หารับประทานกันได้ตลอดทั้งปีนะคะ
และที่สำคัญคือมะละกอนี้หาง่ายกินได้ตลอดทั้งปีนะคะเอาละค่ะวันนี้ช่วงของเอ่อคุยกันมาละเรื่องนะคะก็หมดลงอีกแล้วนะคะยังไงก็ฝากกันด้วยสำหรับมะละกอนะคะผลไม้
ใช่ ค่ะ
ที่หาได้ง่ายนะคะกินอร่อยนะคะราคาไม่แพงนะคะคงจะฝากไว้ในความคิดของคุณผู้ฟังนะคะอีกทางหนึ่งด้วย
ค่ะฝากไว้นิดนึงคุณดวงเดือนต้องระวังมะละกอ จี เอ็ม โอ ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้บ้านเรารู้สึกว่าเห็นเล็ดลอดมาเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามมะละกอก็ยังเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะคุณผู้ฟังเลือกรับประทานมะละกอที่หาซื้อได้ตามท้องถิ่นในบ้านเรานี่แหละค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะคะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ